สบายดีพอ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสกูลสกอนเนาะมาพบมาพบก <occup Building S 1> ับทองสาวทองสายกินอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็เกี่ยวเขาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องโอนน้สาวทองก็ได้คนงานมาหลายอยู่มันนี่สิบปลายคนพ่นอแม่พี่น้องมื่อนี้อสิบปลายคนเนาะมื่อนี้สาวทองปิดจอบปิดจอบสิบปลายคนแหละสาวทองมีเงินใจเนาะฮะ ผู้ดังกระสิเกี่ยวผู้เดียวเพิ่นเด้พ่อแม่พี่น้องเด้เข่าไกย่างประมาณนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเข่าสุกแล้วเนาะย่างประมาณนี่แหละมาเล็กะสีมาไทยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะหมู่บ้านนี่เรากระเกี่ยวมื่อหนึ่งมีเกี่ยวอีกมื่อหนึ่งเนาะบางว่าสิ เสร็จสิ้นนะมื้อนี้เนาะสิพอเกี่ยวถูกเนาะจุ่มนั่งกัแม่นเลยพ่อแม่พี่เนาะเออมีอยู่สามกุ่มสงสัยแบบบ่ค่อยถือกันสกุ่มเออห้น้ามันน้อยเนาะเพิ่นก็เลย ลงเป็นสามกลุ่มพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนั่นกลุ่มหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่กะนาเจ้าเดียวแตเป็นสามกลุ่มพ่อแม่พี่น้องจะทองชินับหนึ่งสองสสห้าปดเกคนสิบสิบเอ็ดบสบโอสิบคนเนาะพ่อแม่พี่น้องแมนบอส หกเจ็ดเจดเก้าสิบเจ็ดสี่ลองสามสิบสิบห้าคดนรอบเลยไปเนาะครบสิบห้าค้นตอนนี้กาเรงเรืออยู่สองให้เนาะไปเนาะที่เขาที่แบบซุกแล้วนะที่สุกให้ น no e. ี่แหละคนกะประมาณนี Players ้อันนี้กะยังสุกบ่คักเนาะนี่พูดละกำลังเกี่ยวกันเกี่ยวเข่าโอ้ยมาดิเกี่ยวมาตะปุกอันเกี่ยวมาตะพูดละปลาไม่บิ๊กเหมือนกนอนเี่หอดหอดกบอันนี้กบแต่เพื่อน่น้อง นี่เนาะ,ะขาแแปลงเขากะมาเกี่ยวฟังนี่ไปแต่ฟังนั้นมันก็นยังสุ้บกักเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่กะขึ้นไปนี่ก็ยังเรืออยู่สองให้พ่อแม่พี่น้องแต่ฟังนั้นมันก็นยังสุ้บกักปันใดเนาะแต่กับพังเบิงว่าเขามันบกุมมือเดี๋ยวเขาก็ต้องเกี่ยวเนะพ่อแม่พี่นอ้อง <Yeah. S 1> เรือ เหลือว่แถวนี้แถวนี้สีเลือว่น้องพรม่พ sure> um uh ok ี่น้องแถบนี้แถบนี้เรือว้เห็นยังปั้เห็ดขปลูกน้องพแม่พี่น้องแถบนี้ปั้เห็ดขมบุกไหมแถบนี้ปั้เห็ดขปลูกยังเรือหนึ่งสองสาี่ให้ห้าให้หกเจ็ดแปดให้แปดให้น้องพม่พี่น้องฝังนี้แปดให้ ลงไฮนี่ตอเกี่ยวทั้งสันเนาะนี่ตะเทาเนี่ยายเนี่ยายมันายตออเนาะไมปี่นนะต้นเงี้ยเจ็บไม่ติไปมาอใไมไพ่มายุบหปล่อยเาไปเหตุไป่ ปังนัจ้ะสิเล่อประมาณสบหอดบสิบสิบปลให้นอฝากเงินประมสิบปาให้เลยแล้วก็ไดไเนาะแถวนี้แถนี้ก็คือว่าตัดก๊กแล้วแหละเลือแต่คนเขาเห้นาอปากระดงเพ็นกรย่างเดียวเนาะพระ่าคนเกี่ยวลายแล้วเอาไปบ่แฮปปี้เกีียว เอาไปเป็นคนอย่างเดียวคนไปเนคนกับอ้ออื่นลูกหัวสิบวัหรือบอน้องคนเนาะลงกับพอผูแมนปั๊ดเลยวันนี้ลายคนน้องผู้แมเนาะต้งเจ้ากองกับประมาณสาวสาปายคนเนาะเจ็ดสิบแปดเก้าคนสาวคนผูแมนี่บหกคนมาเกี่ยวนี่จะสิบเก้าคนเนาะสาวคนนั้นสาวองเนาะ บัดอยูเขาสุกวัอนี้เพื่นละโอเควันนี้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเขาไปเกี่ยวเขากันก่อนเนะาะพ่อแม่พี่น้องว,วันนี้เขากับสิบไปค้นเขาเนะาะพ่อแม่พี่น้องหลังที่จากจากที่เขาเกี่ยวเสร็จแล้วเมื่อวานเลยวันนี้เขากับสิบไปผนไปมดัดแมนบ๊ดพ่อแม่มพี่น้องนี่คงเลย ในกัสิมีคนมามัดชอยอยู่พี่น้องทางมัดทางคนเนาะมนนื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิบัหรือบ่มื้อนี้มื้อนี้นนกแดดัแดดพวกนพี่น้องแดดแดดร้ายมื้อนี้2มือ้อบ่ค่อยแดดเนาะเกี่ยว2มือ้อ ดีมาเกีลือมือว้านในบัดพอดีเนาะเขาซุกพอนี่พีดด่น้องยังเหลือซับนี่เขาเขียวแล้วก็อยู่ทั้งห้องพุ่น่ะเรือเจ็ดห้เนาะโยนพูดละเจ็ดห้แถวนี้ก็เหลือเพิ่นไว้เฮ็ดอันอเขาปลูกเนาะพอนี่พี่น้องเหลือจำไฮวะหนึน่งสองสาม,ส,ามสี่หา้าหกเจ็ดไฮเนาะ ต่ให้น้อยๆพลอยพี่เนาะเจ็ดให้แปดให้อันนี้กับบอกพ่อให้ครับเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณสิบสามให้เนาะสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกประมาณส่อไปให้เนาะพลอยพี่เนาะที่ยังที่ยังอยู่ไงนี่ครับเกี่ยววัดแหละพลอยพี่เนาะเกลียววดแหละเกี่ยวหมู่บ้านเนาะ พูดบอนพมไม้อันที่เป็นหมม่วงพวีเนาะเกี๊ยววานนี่จนมาฮอดพี่พี่มาฮอดพี่ละพ่อแม่พี่เนาะวานนีมน่มาจนขึ้นมาฮอดพี่น้องพ่อแม่พี่เนาะแล้วก็มาฮอดให้นี่ให้นี่ให้นี่กับยังเรือบอกพ่อให้เนาะแล้วก็มา เขาเขียวเนาะมันยังเขียวอันนะี้อันนี้ยังเขียวหลายไปเลยยังเขียวกรได้ตัวน,ะน,นี้ยังเขียวหลายอยู่ตัวนี้มันกเกล็ดไถลงไปแนละ้วผอมขามพอดพอรนไปแนะ้วอันนี้เกี่ยวมวุบานนี่เนาะเขายังบริเก็บบริเกนะไปแล้วแล้วมื้อนี้เขาสิมากเก็บมาก,กู้กันเลยเน่าพอรนไปแน้วว่า สิแลี่ยวกันบโบพูนแต่พูนล่ะแต่โฮมก๊กมากแต่แบบแต่ต้นไม้นะพูนละ่ะล้วก็ลงไปหาพูนกกกกไม้กกสูงกกเสื่อมเนาะแล้วก็ไปหาพูนล่ะพุ่มพุ่มไม้ปลาวิกพูนเนาะที่เกี่ยววันนี่ฮะไปสิเก็บสิมัดสกู้กันเนาะพูนเนะาะวันนี้ก็แดดอยู่คนหนึเนาะ งงรรรรดแดดไล่อันนี้ก็เอากระชิหยางลงไปมาดนี้เากระชิเก็บเก็บแบบเก็บเป็นกำเนาะเก็บเป็นกำห้เพิ่นนะดาว่นกับชิมัดแล้วกับชิเก็บขึ้นรถขึ้นยังซอยเพิ่นเนาเพิ่นเอาอันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วให้สามไฮห,หนึ่งสองสาม ไปหาให้หาให้ครึ่งวันหาหาให้ครึ่งนั่นแหละแถวน่ะแมนบัดเลยพ่อแม่พี่น้องก็เสือกงยังยุปน่ะแมนบัดอ่ะอันนี้ก็โตที่พันค้นขึ้นเมื่อวานเนาะพันก็เอางอมาผูกพ่อแมนไปเนาะงอมาผูก โอ้มันกินเนื้อตามคันนาเนาค่อยนะ้องกับประมาณนี้นนค,นนคนอยู่หอบมาขามพ่อก่ยืนบ่งคนเห็นขนยางมาตายพ่อแม่พี่น้องบิ่งเราก็าสิมาเก็บ ปู้ซอยเพิี่แหละวันนี้เขาจ้างคนเกี่ยวเลยเนาะจ้างคนเกี่ยวแต่มื่อกี้เขาก็จ้างคนมาคนคนกะเขาจ้างแค่อสองคนเนาะมื่อกี้กายนั่งกัเป็นน้องชาวท้องเองน้องชาวท้องกับสองคนเนาะแล้วก็ไอ้เคยไอ้เคยผู้หนึ่งเนาะเป็นเป็นวัชิมาซอย์เมื่อกี้เป็นกัเอารถไถมามาขนซอยเนาะเป็นสองขันแต่บุ้งวาสิแล้วหรือบ่มันี พ่นละโอเคพ่อแม่พี่น้องกูถักกระยูพุ่นละตอนนี้กับคนเขาพ่อแม่พี่น้องเลยพุ่นนะรถไทยคนอีกคั้นหนึ่ง่นเนาะคนใบเสือพ่อแม่พี่น้องมาพี่ได้เรียนนั่นนะมาโฮมบีพ่อแม่พี่น้องอันนี้กับอยู่ห้องเนาะ ห้องเงินว่าไงกันนะลองลได้พอดีเนาะยังซิปให้ะท่องว่าเจ็ดให้ะท่องจำบ่ได้เนาะยังเป็นซิปให้ผุนนี่กะน,นี่เขายัางเขียวอยู่ยออออพอดีพี่น้องนาะยังเขียวอันนี้เข่ากลางเนาะพอดี่น้องเขาห้องกับเข่าพันเอ็ดยังยังเดือยซิปให้ยู่ลองอยู่ห้องเนาะ ไก่นี่กะสุกเบิดแล้วอันนี้กะโอ๊ะพอเกี่ยวบัวนี่กะจนฮอดลละกตดลขาเขียวนี่กยังเป็น10ไร่เนาะสะท้อนนึกว่า7ไร่แต่แมน10ไร่บ่แม่พี่น้องยนียังเขียวอยู่นี่แล้ว belum masuk